นะครับวันนี้มา เจอคอมมีปัญหา ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เมื่อกี้ลองเสียบดูแล้วมันก็ติดปกตินะ ก็ ทีนี้พอมาดูในเครื่องเห็นฝุ่นเยอะนะเดี๋ยววันนี้เราจะลองเป่าฝุ่นดูก่อนนะ
ครับผม
นี่คอมของลุงเบิ้มเพลงเอก <laughs> อันนี้มันมีวิธีอยู่อาจารย์ถ้าเราเป่าเลยปุ๊บเนี่ย มันจะมีพวกใบพัดใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะทำให้ใบพัดพวกนี้ปั่นไฟย้อนเข้าบอร์ดทำให้เครื่องพังได้
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา จะหาอะไรมาขัดใบพัดไม่ให้มันหมุน
อ๋อ
ครับผมลอง
เทคนิคมัน
ครับ
อืม
โอเค เราจะเป่านี้ก่อน เป่าพัดลม CPU ก่อน อย่ามืออุดไว้ เยอะไหมครับคุณ โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ได้ไหม
<laughs> อันนี้ก็เป็นมีผลทำให้ความรวนได้ครับ เพราะว่าตัวฝุ่นมันนำไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็มีใบพัดนะอะไรที่เป็นใบพัดเนี่ยต้องไม่ให้มันหมุนนะ งั้นถ้าเราไปเป่าแล้วมันหมุนเนี่ย การ์ดจอเสียได้
อืม โอ้ฝุ่นเยอะมากเลย
อันนี้ตัวที่เยอะสุดน่าจะเป็น supply ตรงนี้ครับตัวนี้ แต่ตัวนี้โอเคตัวนี้มีใบพัดนะเราเอามือจับไม่ได้เห็นไหม
ครับ
เราต้องหาไม้แหลมๆแหย่
โอ้โหเทคนิค
มีแหลมๆบ้าง นี่เจอละ ไม้จิ้มฟันเลย
อืมสุดยอด
เอาอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะเอ้ยใช้แล้วนะเอ้ยยังไม่ได้ใช้อาจารย์เดี๋ยวที่ฟันนะ เป่าไปเลยครับเป่าย้อนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กมัน
โอ้ดูครับฝุ่นออกมาเพียบเลย
ลมหมดแล้ว ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเป่าไปเรื่อยๆครับจนกว่า มันจะสะอาดนะครับก็พอ
โอ้ ปิดก่อนไหมปิดก่อนไหมแล้วก็เปิดอีกทีตอนสะอาด
โอเค
เอามาหรือถ่ายไปเรื่อย
ครับก็ใครมีคอมที่บ้านก็ลองมาเช็คดูนะอย่างน้อยปีละครั้งก็ดีนะครับ นะ หลักการคือไม่ให้พัดลมหมุนนะครับ พัดลม จะมีพัดลมเคสพัดลม CPU พัดลมการ์ดจอแล้วก็พัดลมที่ power supply นะตัวนี้ ถ้ามือเข้าไม่ถึงต้องหาไม้แหย่เข้าไปขัดไว้ไม่ให้มันหมุนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้งานต่อได้ นะครับโอเคครับลองเอาไปทำดูครับผม
แต่นี่จะฝั่งนี้หน่อยนะ
ครับอันนี้ด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ที่เป็นพัดลมเนี่ยต้องไม่ให้มันหมุนนะครับ ไม่งั้น ไฟย้อนเข้าบอร์ดนะครับ อาจจะเปิดไม่ติดเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ